ทางแห่งความสุข ความสุขมีอยู่มากในโลกนี้ และมีอยู่ในโลกอื่นด้วยนะ แต่ต้องไปให้ถูกทาง ถ้าไปผิดทางมันก็ไม่พบความสุข อาจจะไปพบความทุกข์ ทุกข์หนัก ทุกข์ยาก ทุกข์ลำบาก หนักหนาสาหัสไปก็ได้ ถ้ามองในทางพระพุทธศาสนา ถ้าทำไม่ถูกไปไม่ถูกทางแห่งความสุข อาจจะไปทางแห่งความทุกข์ ไปตกทุกข์ได้ยาก ตกนรก ไปสู่เปรตอสุรกายดิรัจฉานก็ได้ แต่สุคติภูมิมี มนุษย์นี่เป็นสุคติภูมิ แต่มนุษย์เป็นสุคติแล้วก็ยังมีทุกข์นะ มีทุกขติอยู่ในมนุษย์เหมือนกัน เพราะมาเกิดเป็นมนุษย์จริงแต่ว่า ตกทุกข์ได้ยากลำบาก หาเช้าไม่ได้กินเช้า หาค่ำไม่ได้กินค่ำ หากินไม่พอจะกิน ทำกินไม่บังเกิด เพราะเวรเพราะกรรมที่สร้างมา อดีตชาติหลายภพหลายชาติมาถึงปัจจุบัน เรียกว่าทุกขตะ คือไปสู่ความทุกข์ ถ้ามาเป็นมนุษย์ที่เป็นสุคติก็มาถึงความสุขได้ เราจะเห็นว่าคนที่มีความสุขนั้นบางครั้งบางทีก็ไม่ได้ทำงานมากอะไรมาก แต่ มีฐานะมีอันจะกินร่ำรวย สุขสบาย อยากได้อะไรไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่ติดขัด แต่คนที่จะทุกข์เสียแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดยุ่งยากลำบาก นี่ว่าโดยที่มาเกิดเป็นมนุษย์นะ เพราะมนุษย์มีหลายอย่าง มนุษย์สะ เนรยิโก หน้าตาเป็นมนุษย์ ใจเป็นสัตว์นรก มนุษย์สติรัจฉาโน หน้าตาเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์สเปโต หน้าตาเป็นมนุษย์แต่ใจยังเป็นเปรตอยู่ อยากได้ไม่เลิก มนุษย์สภูโต เป็นมนุษย์ที่มียุสุคติ และมนุษย์ที่วิเศษกว่านั้นเป็นมนุษย์สเทโว เป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเทพธิดา เป็นเทพบุตร เป็นเทพเจ้า เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเทพเจ้าไม่ใช่ยากอะไรเนี่ย รักษาศีลห้าแล้วก็มีหิริโอตตัปปะ ก็สามารถที่จะไปเป็นเทพเจ้าได้ เป็นเทพบุตรเทพธิดาได้ แต่ถ้าจะให้เป็นมนุษย์นี่รักษาศีลห้านี่เป็นมนุษยธรรม ธรรมสำหรับความเป็นมนุษย์ได้ รักษาศีลห้าให้ดีแม้มันจะขาดบ้าง เราก็เติมเต็มใหม่ ก็ทำสินะ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นทางแห่งความสุขก็คือ ต้องไปตามทานตามศีลตามภาวนา ให้ทานบ้างรักษาศีล เข้มข้นหน่อย ภาวนาบ้าง พบความสุขได้แน่นอน ไปสวรรค์ก็ได้ นะ สวัสดี